I used to go there. I have been there. สองประโยคนี้ถ้าแปลรวมๆนะคะ ก็จะแปลว่า ฉันเคยไปที่นั่น แต่ความหมายจริงๆแล้วไม่เหมือนกัน ใช้แทนกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันว่าแตกต่างกันยังไงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรมาพูดถึงคำว่าเคยนะคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าเคยจะมี 2 แบบค่ะ แต่ใช้ไม่เหมือนกันนะ แบบแรกคือ used to แล้วตามด้วยกริยาไม่ผันนะคะ แบบที่ 2 จะใช้ has หรือ have ตามด้วยกริยาช่อง 3 2 อันนี้จะแปลว่าเคย แต่วันนี้เรามาดูความแตกต่างกันจะได้ไม่ใช้ผิดทำให้ฝรั่งงงได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่การใช้ has have และตามด้วยกริยาช่อง 3 กันก่อนนะคะ แบบนี้จะแปลว่าเคยทำอะไร เป็นประสบการณ์อาจจะเคยทำ1ครั้ง 2 ครั้ง หรืออาจจะหลายครั้งก็ได้ แต่ไม่ได้เป็นกิจวัตรในอดีตนะคะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นยาวนานในอดีตแบบนี้สามารถใช้ have และตามด้วยกริยาช่อง 3 ยกตัวอย่างเช่นฝ้ายบอกว่าฝ้ายเคยไปญี่ปุ่น 3 ครั้ง I have been to Japan three times. I have been to Japan three times. หรือตัวอย่างที่ 2 ฉันเคยอ่านหนังสือเล่มนั้นมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ I have read that book before. ระวังคำว่า read นะคะ อันนี้เป็นช่อง 3 จะไม่ออกเสียงว่า read นะคะ เขียนเหมือนกันออกเสียงไม่เหมือนกันค่ะ read read read. I have read that book before. หรือตัวอย่างสุดท้ายสำหรับกรณีนี้ฝ้ายจะบอกว่าฉันเคยกินอาหารอินเดียมาแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ I have eaten Indian food before. I have eaten Indian food before. แต่สำหรับคำว่า used to นะคะ แปลว่าเคย แต่ต้องเป็นการเคยทำสิ่งที่เป็นกิจวัตรในอดีตทำซ้ำๆเป็นกิจวัตรเลยค่ะ แต่ปัจจุบันไม่ทำแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าฝ้ายบอกว่าฉันเคยมาที่นี่ทุกวันศุกร์เลยนะ เมื่อก่อนมาประจำทุกวันศุกร์ค่ะ ปัจจุบันไม่ได้มาแล้วนะคะ ก็จะใช้ว่า I used to come here every Friday. I used to come here every Friday. เรามาเปรียบเทียบกับการใช้รูปแบบก่อนหน้านี้ ถ้าฝ้ายพูดว่า I have been here twice. I have been here twice. ฉันเคยมาที่นี่ 2 ครั้ง แบบนี้มาแค่ 2 ครั้ง ไม่ได้มาเป็นกิจวัตรค่ะ แค่ตั้งแต่ในอดีตจนถึงตอนนี้มา 2 รอบนั่นเอง แต่ถ้าฝ้ายพูดว่า I used to come here แปลว่าเมื่อก่อนฉันมาที่นี่บ่อยๆ แบบเป็นกิจวัตรเลยค่ะ จะใส่ความถี่ลงไปข้างหลังก็ได้นะคะ I used to come here every Friday. ฉันเคยมาที่นี่ทุกๆวันศุกร์ค่ะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ถ้าฝ้ายบอกว่าฉันเคยเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆของฉันทุกวันหยุดสุดสัปดาห์เลย I used to play hide and seek with my friends every weekend. I used to play hide and seek with my friends every weekend. เล่นซ่อนหาแบบเป็นกิจวัตรในอดีตก็ใช้ used to play hide and seek แบบนี้นั่นเองค่ะ หรือถ้าฝ้ายเคยมีผมสั้นฝ้ายอาจจะพูดว่า I used to have short hair. I used to have short hair. เมื่อก่อนฉันเคยอ้วน I used to be fat.
I used to be fat. เพราะฉะนั้นต่อไปนี้อย่าใช้สับสนกันนะคะ ระหว่าง has have ตามด้วยกริยาช่อง 3 หมายถึงประสบการณ์ เคยทำ1ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง กี่ครั้งก็ได้ แต่ไม่ใช่เป็นกิจวัตรที่ทำซ้ำๆในอดีต ในขณะที่คำว่า used to ตามด้วยกริยาไม่ผัน จะต้องหมายถึงกิจกรรมที่ทำซ้ำๆเรื่อยๆ เป็นกิจวัตรในอดีตนั่นเองค่ะ และถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เข้าใจวิธีการใช้ 2 คำนี้มากขึ้นแล้วนะคะฝ้ายขอคอมเมนต์เลข 2 ข้างล่างให้ฝ้ายนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
สำหรับคนที่พื้นฐานภาษาอังกฤษน้อยนะคะฝ้ายขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ของฝ้ายเลยค่ะ Easy All in One English นะคะ เป็นหนังสือทั้งหมด 150 หน้า มีคำอ่านและคำแปลทั้งเล่มเลยค่ะ พิมพ์สีสีทุกหน้าเลยนะคะ เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ประกอบไปด้วยคำศัพท์ในชีวิตประจำวัน การแต่งประโยครูปแบบต่างๆ ในชีวิตประจำวัน รวมถึงประโยคต่างๆ ในสถานการณ์พบบ่อยนะคะ และยังมีแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยให้ทุกคนด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจรีบ inbox มาสั่งจองได้เลยนะคะ